อลังการปลูกไว้หลังใหญ่พอให้ลูก ยี่สิบ คน คฤหาสน์ แปดสิบ ล้าน พอภัทรพล จากติดลบ ทำงานเดือนละ สี่ วันได้พันล้าน หลังจากที่ทางด้านหนุ่มพอภัทรพล ได้มีฤกษ์ดีวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา จัดงานพิธีมงคลสมรสแบบเรียบง่าย ที่เรือนหอของทั้งคู่ โดยแขกที่ร่วมงานนั้นมีเพียง สิบเก้า คน โดยมีเพียงพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนสนิทของทั้งคู่เท่านั้น ซึ่งบรรยากาศในงานเป็นไปอย่างอบอุ่นและเรียบง่าย แถมมีวงดนตรีมาเล่นเพลงคอให้แขกฟังตลอดงาน ต่อมาทางด้านหนุ่มพอภัทรพลก็พาครอบครัวภรรยาไปเที่ยวที่ปาย เป็นอีกทริปที่น่ารัก ก่อนที่จะไปฮันนีมูนกันสองคนภายหลัง โดยล่าสุดหนุ่มพอนั้นได้เปิดบ้านที่เพิ่งสร้างเป็นเรือนหอในราคา แปดสิบ ล้าน ให้แฟนๆได้ชมกันเป็นครั้งแรก หลังย้ายเข้ามาอยู่กับภรรยา ผ่านรายการตีท้ายครัวทางช่องสาม โดยทางด้านพอได้อัปเดตชีวิตหลังหายไปจากวงการบันเทิงเล่าว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสามคน มีผมภรรยาและคุณแม่ เน้นบ้านหลังเล็ก แต่มีพื้นที่กว้างขวาง เพราะชอบอยู่กับธรรมชาติ ซึ่งบ้านหลังนี้ตอบโจทย์มาก ผมดูบ้านนี้ตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว วนเวียนมาดูเรื่อยๆ แต่ตอนนั้นยังซื้อไม่ได้ ราคาขายตารางวาละ สองถึงสามหมื่น บาทเมื่อ สิบ ปีก่อนนะ แต่ตอนนี้ขายตารางวาละ หนึ่งแสน บาทพร้อมเล่าว่าในอดีตตนเองมีมุมนิสัยไม่ดีเหมือนกัน โดยเล่าว่าในวัยเด็กเคยเกเร จนครอบครัวได้ให้ไปสอบชิงทุนเรียนเมืองนอก แต่เจอปัญหาเศรษฐกิจปี สี่สิบ ไม่สามารถเรียนต่อได้ เพราะที่บ้านมีปัญหาเรื่องหนี้สิน ก็เลยต้องกลับมาที่เมืองไทย เพราะความอยากกลับไปเรียนต่อ ก็เลยทำงานทุกอย่าง ได้เป็นโบรกเกอร์ที่โมเดลลิ่งหนึ่งจัดหานายแบบนางแบบที่เขาต้องการ และประสานงานกับนายแบบนางแบบ ได้เงินเดือน เก้าพัน บาท จากนั้นเห็นประกาศประกวดพิธีกร เงินรางวัล ห้าหมื่น บาท ก็สมัคร ได้เข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายแต่ไม่ได้เงิน ซึ่งได้เพื่อนแทน เพื่อนก็แนะนำให้ไปสมัครที่ช่องกีฬาหนึ่งแล้วได้ จากนั้นก็มีคนชวนไปประกวดหนุ่มสาวแพรว ได้เข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย เป็นรุ่นน้องป้องณวัฒน์ ก็ได้เข้ามาทำงานเป็นดาราพิธีกร ก่อนที่จะหันหลังให้วงการมาทำธุรกิจ และได้พบกับภรรยาสาว ฟรอนต์ ปรยดา ซึ่งก็ชอบอีกฝ่าย แต่อีกฝ่ายมีแฟนอยู่แล้ว พอเขาโสดก็ไปจีบ แต่เขาบอกไม่ชอบคนในวงการ ซึ่งผมขอลองโอกาสเขาดู และเจ้าตัวบอกว่าเหตุผลที่แต่งงานเชิญแขกมาแค่ สิบเก้า คนนั้น เพราะในครอบครัวอยากให้จัดเล็กๆอบอุ่น ซึ่งเพื่อนๆทุกคนเข้าใจดี จากนั้นทางด้านพอก็เล่าต่อว่าภรรยาตนเป็นคนเรียบง่ายไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ใช้ของแพง ถ้าหากไปเที่ยวกันก็ช่วยกันจ่ายเงิน และตอนนี้พอก็เลี้ยงเด็กอยู่ ยี่สิบ คน เพราะทั้งคู่ไม่ได้คิดจะมีลูกกัน มันเป็นความรู้สึกที่เราทำไม่ได้ เรามีเงินเก็บ เราก็อยากช่วยเหลือพวกเขา มีหลายคน แต่ละคนได้เงินไม่เท่ากัน ด้วยชั้นการศึกษา ใครใช้มากใช้น้อย เราพอมีเราก็เต็มใจช่วยเหลือ ให้พวกเขาได้เรียนหนังสือและเติบโตต่อไป